ออกด
ออกีได้ไหม
ไป
ออกได้ไม่เป็นไรออกได้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ
เอาดี
เนียงเนียงมาช่วยหน่อย
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
เวลาเนียงเนียง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจเนียงเจโอ้ยตาอาคนตูดนี่นะ
ไม่ได้ ดูรอคนนี้กระโดด
โอ้ย
อ่อนนะ
อาตู้อาโอ้นะแต่เนียงเนียงมาช่วยหน่อย เออ
ไม่ได้ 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 ไม่ได้เลยลงมานะ ลงมา อึ๊บ อึ๊บจ้ะเออ ยกขึ้น เออว่าตกว่าตักปลาให้หน่อย ว่าไม่ถึงอ่ะ ไม่ดี
ไม่ดีเลยดิน
เฮ้ยปลามาแล้ว
ไม่ตักปลา
อ่ะหย่อนลงไปหย่อนลงไปหย่อนไปลงไปเร็ว
ไปลงลงไป เออ ก็หมุนเลย ไปไปเลย ยอด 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 อ้า อ้า ไม่เดินเลย